กองกลางที่เคยมีข่าวกับหงส์ไปซบสเปอร์ซะแล้ว โยสวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกคนครับ นี่คือ livergool รู้ข่าวหงส์อยู่กับผมปาล์ม livergool ครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ใกล้ที่จะคว้าตัวบิสอิซูมากองกลางตัวรับจากไบรตันที่เคยมีข่าวอย่างหนักครับกับลิเวอร์พูลของเราตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ด้วยค่าตัวเนี่ยราวๆประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังจำกันได้บิซูมาเนี่ยมีข่าวกับหงส์อย่างหนักเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจะต้องปล่อยจินี่ไวนาดุมออกไปจากทีม ซึ่งตอนนั้นลิเวอร์พูลก็กำลังมองหาตัวแทนของไวนาดุม ตอนนั้นบิซูมาฮะโอ้โห เล่นได้ top form มากๆกับไบรตัน ครบเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับทำได้ดีทั้งสองแบบเลย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออายุยังน้อยด้วย ตอนนั้นเนี่ยค่าตัวสูงถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ที่ค่าตัวลดลงก็ปกติอะครับ เพราะว่าสัญญามันเหลือน้อยลง จากตามรายงานครับสเปอร์เนี่ยได้ยื่นสัญญาให้กับบิซูมาเป็นเวลา ห้า ปีครับ ถ้าดีลนี้จบเนี่ยผมบอกเลยว่าสเปอร์น่ากลัวมาก และนี่จะเป็นแข้งที่ สาม นะครับที่คอนเต้เนี่ยจบมาได้ในซัมเมอร์นี้ โอ้โห แต่ละคนนี่สุดจริงฮะ ไม่ว่าจะเป็นอีวานเปเรซิตอีฟบิซูมาอย่างงี้ เจ็คสเปนอย่างงี้ จากนอตติงแฮมฟอเรสต์โอ้โห แต่ละคนคือดีอะผมบอกเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยซีซั่นหน้าเนี่ยจับตามองสเปอร์ไว้เลยนะครับ น่ากลัวจริงๆฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากไลค์แฟนเพจลิเวอร์พูลแฟนหงส์ฝากดู YouTube ฝากดู ไอ จี แล้วก็ฝากดู TikTok กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน Yeah!